เฮ้ย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนาย YCHR ไม่ใช่ไม่ใช่ วันนี้อยู่กับผม N1XD วันนี้ผมก็จะมาเฮ้ยวันนี้อยู่กับใน map JOOD Piece นะ หรือจอร์ดพีทผมก็ไม่เคยเรียกถูกแต่ ผมไปแปลมาเนาะมันอ่านว่า จอร์ดพีทอ่ะ วันนี้ผมก็จะมาสอนหาดาบ เอ็นมากับคาชิโมะ เอ้ย นั่นแหละครับ ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ โอเค ไปรับชมกันเลย เกิดมานะครับ ให้เรามาตรงนี้ พอมาตรงนี้ เดินมาตรงนี้ครับ เดินตามมา ดาบเอ็นมา มันจะให้กดนะ เดินตามมา ไอ้นี่เกะกะ ให้ เอ้ยแป๊บนึง ให้เราอยู่ตรงต้นไม้ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมเปิดโหมดแป๊บ เดี๋ยวปิดเสียงแป๊บแม่งดัง แล้วให้เรามองไปตรงนี้แล้วก็ตรงไปได้เลยครับ เอาเหี้ยเอาตายเลย อ้าวชิบหายละ เอาใหม่ ผิดพลาดทางเทคนิค เอาใหม่ โดดไม่ขึ้น ผิดพลาดทางเทคนิคแน่นอนเมื่อกี้ เดี๋ยวผมขอร่างใหม่ก่อน ตรงมาที่เดิมเลยนะครับ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วย เนื่องจากผมไม่เคยรอบเกาะ เงี้ยเปิดล่าง ตึง โอเคครับ ให้เราตรงไปได้เลยครับ ตามมาเลยครับ ผมไม่ได้เปิดโหมด <laughs> ผมไม่เปิดแมปเยอะนะครับ แม่งค้างครับ โอเคครับ ให้เรามาก่อนนี้แล้วมาข้างบนเลยนะครับ มันจะมีโอกาส drop ที่ 2.5% นะ ผมไม่ได้กดมาเลเวลนะทุกคน เนื่องจากผม ไปกดแต่ไอที่เสียคาชิโมะมา โอเค โอเคครับ โอเค แล้ว วิธีหาคาชิโมะนะ ผมจะมาบอกคลิปนี้เลยว่าแต่โดฟามันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เกาะโดฟาเอาอยู่ฝั่งนี้ โอเคครับ อย่างแรกให้เราไปเกาะคุกเอ็มพิวดาวนะครับ ให้มาตรงนี้ ใครไม่รู้ก็เดินหาได้เลย โอเค เปิดล่างแป๊บ เห็นตรงนี้ไหมให้ตรงไปเลย ระเบิดพลัง ตรงไปได้เลยครับ มันจะมีคุกอยู่ นี่นะ นี่พอมาตรงนี้ปุ๊บนะ มาตรงนี้เห็นไหม นี่ โอกาสออก 5% Lightning มันก็จะออกมาเป็น เฮ้ยเดี๋ยว นี่นะ Lightning Up เฮ้ยค้างเว้ย นี่นะ มันจะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ พอเรามี อันนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วเราผมจะไปเริ่มตั้งแต่ก่อนแรกเลยแล้วกัน สอนหาตั้งแต่ก่อนแรกเลย ตึงไง เปิดล่าง ทุกคนเห็นหลังก่อนนี่ไหม ให้ตรงไปเลยนะ เนี่ย เห็นหลังก่อนตรงนี้ไหมครับ ให้ตรงไปเลยครับ เลยก่อนนี้ไปครับ นี่นะ จะเจอก่อนนี้นะ โอเคนะครับ พอเราเจอก่อนนี้ ให้เราเอา Lightning ออกมา นี่มันบั๊กอะไรวะเนี่ย Lightning ออกมา พอเราออกมา เราไม่ต้องกด เราไม่ต้องถือนะครับ ให้กดไปเลย แล้วคาชิโมะมันก็จะเกิดแบบนี้นะครับ โชว์ skill เดียวมันก็ตายแล้ว
เมื่อวานยังปวดอยู่เลยนี่หว่า
เอ๊ะ อันนี้เลย atomic โอเค นี่ atomic
คิดซ้ำ
ไม่ตายกี่ฮะ เมื่อวานทีเดียวตาย งงเว้ย ตีแม่งไง
เมื่อวานมันบักพิเศษ
ตีมันเลย แล้วตีมันก็ได้นะทุกคน ตามจริง เอ้ย เน็ตบิงเว้ย นี่ไงแตก โอกาส drop 10% นะครับ ถ้ามัน drop แล้ว มันจะออกเป็น Lightning Power นะครับแล้วผมจะมารีวิว skill กันเลย ผมรีบรีวิวเลยแล้วกัน โอเค อาจจะไม่รีวิวก็ได้ โอเค มาที่ skill Z ครับ เป็นการเอาสายฟ้าไปไหนไม่รู้ skill X เป็นเหมือนการเรียกสายฟ้าลงมานะครับ skill C เหมือนเป็นการรักษาตัวเองนะครับ skill V เป็นการเปิดร่าง โอเคครับ นี่นะครับ ดูหน้าตาผมไว้ดี สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ